บ้านเก็บศพ ประสบการณ์จริงจากคุณมาร์คที่ได้เล่าเรื่องราวสุดสยองผ่านทางรายการ The Shock เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาให้เพื่อนๆได้ฟังกัน โดยคุณมาร์คเปิดเผยถึงประสบการณ์ตรงๆที่ได้เจอแบบจะๆให้ฟังว่าตอนนั้นตนเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆมาทำงานขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างแถวพุทธมณฑลซึ่งตนก็ได้รับป้าแม่บ้านคนหนึ่งมาส่งยังบ้านหลังหรูในซอยหนึ่งเป็นประจำ พอรับส่งได้สักพักตนก็เลยบอกกับคุณป้าคนนั้นว่าสนใจเป็นลูกค้าประจำหรือเปล่าจะได้มารับมาส่งให้ตลอด ซึ่งคุณป้าก็ได้ตกลง สำหรับบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ร่มรื่นมากมีต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดส่วนป้าแม่บ้านก็ให้ตนไปรับไปส่งทุกวันพระซึ่งตนก็ไม่ได้ถามถึงเหตุผลรู้แต่เพียงว่าบ้านหลังนี้มีชายหญิงคู่หนึ่งอาศัยอยู่เพราะเข้าไปรับไปส่งป้าแกทีไรก็จะเห็นพวกเขามายืนอยู่ตรงหน้าต่างอยู่เสมอๆ ต่อมาเมื่อไปนั่งคุยกับเพื่อนวินมอเตอร์ไซค์ด้วยกันก็ได้ถามไถ่กันตามปกติว่าป้าแม่บ้านลูกค้าประจำของตนตนนั้นไปส่งเขาที่ไหนบ้างเมื่อตนบอกไปว่าไปส่งที่บ้านหรูหลังดังกล่าวเพื่อนๆก็ต่างบอกว่าบ้านหลังนี้เขานั้นเก็บศพไว้ในบ้านแต่ตนก็ไม่เชื่อเพราะว่าบ้านหลังนั้นเหมือนกับมีคนอยู่ปกติแถมก็ยังมีป้าแม่บ้านเข้าออกไปทำความสะอาดอยู่ด้วย จนกระทั่งวันหนึ่งป้าแม่บ้านได้หวานให้ตนช่วยยกของตรงบริเวณชั้นล่างออกมาหน่อยขอเวลาตนเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นตนก็เลยเข้าไปช่วย พอได้เข้าไปในบ้านหลังนั้นก็พบกับเฟอร์นิเจอร์หรูหรามากมายดูสะอาดเรียบร้อยเหมือนกับมีคนอยู่ตลอดเวลาแต่แล้วป้าแม่บ้านก็ได้บอกให้ตนช่วยยกของขึ้นไปที่ชั้นสอง ซึ่งเมื่อยกเสร็จป้าแม่บ้านก็ได้ลงไปหยิบของโดยบอกกับตนว่ารออยู่ข้างบนนี้แป๊บหนึ่งและอย่าเปิดห้องห้องนี้เพราะว่ามันเป็นห้องของเจ้านาย พอแม่บ้านลงไปปุ๊บคำที่เพื่อนวินมอเตอร์ไซค์บอกไว้ว่าบ้านหลังนี้เก็บศพไว้ในบ้านมันก็ได้ผุดขึ้นมาในหัวตนก็เลยจะเดินไปยังห้องห้องนั้นเพราะก็อยากจะพิสูจน์ให้เพื่อนๆรู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรมันเป็นเพียงบ้านของคนธรรมดา แต่พอตนนั้นกำลังจะเดินไปก็ได้เหลือไปเห็นผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งเดินอยู่บริเวณห้องโถงข้างๆและหายเข้าไปอีกห้องหนึ่ง ต่อมาเมื่อตนเห็นว่าผู้หญิงผู้ชายคู่นั้นเดินเข้าไปแล้วก็ได้ตรงไปยังห้องที่ป้าแม่บ้านห้ามเข้าในทันที เมื่อตนบิดลูกบิดดังแกรกและผลักประตูเข้าไปก็พบว่าในห้องนั้นมีเตียงนอนขนาดใหญ่และตู้เสื้อผ้าเหมือนห้องนอนปกติ แต่เมื่อตนกำลังจะปิดประตูทางด้านซ้ายของตนก็เหลือบไปเจอกับโลงแก้วข้างในบรรจุร่างที่ไร้ลมหายใจของสองชายหญิงที่ตนได้เห็นเป็นประจำตรงหน้าต่างของบ้านหลังดังกล่าวซึ่งศพอยู่ในชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนอนอยู่ข้างๆกันในโลงนั้น พอเห็นแบบนั้นตนก็ตกใจมากแต่ก็โวยวายไม่ได้เพราะป้าแม่บ้านนั้นเตือนไว้แล้วว่าห้ามเปิดตนจึงค่อยๆเดินลงบันไดไปด้วยอาการช็อกและกลัวสุดขีด แต่แล้วขาของตนจู่ๆมันก็ได้สั่นพับๆยืนไม่ไหวแทบจะร่วงตกบันไดไปเลยทีเดียว แล้วพอตนหันกลับไปที่ประตูห้องนั้นก็ได้เห็นผู้หญิงผู้ชายดังกล่าวยืนอยู่หน้าห้องในสภาพตัวซีดๆตนจึงรีบก้าวลงไปอีกขั้นพอหันมาอีกครั้งก็ได้เจอสองคนนั้นยืนอยู่ตรงทางลงบันได คุณมาร์คได้เล่าต่อว่าคราวนี้ตนก็สติกระเจิงวิ่งลงบันไดในทันทีแล้วก็สวนกับป้าแม่บ้านอย่างไวแต่แกก็จับแขนตนเอาไว้ได้ทันแล้วก็ดุตนว่าบอกแล้วว่าอย่าเปิดอย่าเปิดเจอศพแล้วเป็นยังไงล่ะแล้วอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะซึ่งตนก็พยักหน้าแต่ก็บอกว่าป้าไปคุยกันข้างนอกจะดีกว่าเพราะว่าตนอยู่ที่นั่นไม่ได้แล้ว และเมื่อออกมานอกบ้านตนก็ได้บอกป้าเลยว่าตนไม่ได้เจอแค่ศพนะแต่ตนนั้นเจอผีด้วยเป็นผีหญิงชายที่ตนเคยเห็นตอนมาส่งป้าทุกครั้งแล้วก็ได้ถามป้าต่อว่าทำไมเขาถึงเก็บศพไว้ในบ้านทำไมไม่ประกอบพิธีทางศาสนา แล้วป้าแม่บ้านก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่าผัวเมียคู่นี้เพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆแล้วก็ได้บ้านหลังนี้เป็นเรือนหอของพวกเขาจากนั้นเขาก็ไปฮันนีมูนกันแต่ขากลับประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่ซึ่งญาติๆของทั้งคู่ก็ทำใจไม่ได้อีกทั้งครอบครัวฝ่ายชายก็ยังฝันว่าผู้ชายไม่อยากจะไปไหนอยากจะอยู่ที่บ้านหลังนี้ ถึงเวลาก็จะมีคนเข้ามาฉีดศพมีแม่บ้านผลัดเปลี่ยนเข้ามาทำความสะอาดแทบทุกวันส่วนตนก็มีหน้าที่เอากับข้าวมาให้ทุกวันพระ เมื่อคุณมาร์คถามว่าค่าจ้างของป้าแม่บ้านนั้นได้เท่าไหร่ป้าแกก็ตอบว่าได้ไม่กี่ตังค์เพราะว่าป้านั้นเป็นคนเก่าคนแก่ของบ้านหลังนี้และมาช่วยเพราะเจ้านายเคยมีบุญคุณกับป้าเท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะเคยได้ยินเรื่องเก็บศพไว้ในบ้านหรือเปล่าหรือเรือนหอคนตายที่ไหนบ้างก็อย่าลืมแชร์ประสบการณ์สุดสยองบอกต่อกันด้วยนะครับ วิญญาณนักศึกษาตายในหอพัก ตอนผมเจอกับประสบการณ์นี้ผมอาศัยอยู่ที่หอพักย่านศาลายากับแฟนสาว หอพักนี้เป็นหอพักที่ราคากลางๆแหล่งรวมนักศึกษาหลายมหาวิทยาลัยมาอาศัยกันแต่ก็แปลกหอพักแห่งนี้ไม่มีใครรู้จักหรือเพื่อนของผมอยู่เลยสักคน เราเข้าอาศัยวันแรกก็เริ่มทำความสะอาดจัดข้าวของต่างๆ พอเราทำไปได้สักพักก็ไปพบกับเหรียญสิบบาทที่วางเรียงรายอยู่ใต้เตียง เราได้นำเหรียญเหล่านั้นออกมานับได้จำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทผมและแฟนนับถือศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิกเลยไม่ได้เข้าใจถึงความเชื่อเรื่องนี้ก็เลยนำเหรียญทั้งหมดไปหยอดตู้ซักผ้าแบบไม่ได้คิดอะไร เรื่องราวทั้งหมดดำเนินผ่านไปอย่างปกติ จนกระทั่งคืนหนึ่งผมนั้นฝันว่าผมอยู่ในห้องที่ผมนอนแต่ในห้องนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่รู้จักนั่งอยู่ตรงปลายเท้า เธอพยายามที่จะพูดแต่พูดไม่เป็นภาษาเสียงที่เธอกล่าวออกมาเป็นประมาณนี้จ้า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 วกวนไปมาผมพยายามที่จะถามพยายามที่จะฟังแต่ก็ไม่เข้าใจว่าเธอนั้นต้องการจะสื่ออะไร เมื่อเธอพูดจบเธอก็ลุกขึ้นยืนแล้วพุ่งเข้ามาผ่านตัวผมไปผมก็สะดุ้งตื่นผวากับสิ่งนั้นจึงลืมตาขึ้นมาเพื่อปรับอารมณ์ ในตอนนั้นเป็นเวลาตีสองกว่าผมนอนตะแคงข้างหลังติดกับกำแพงห้องน้ำหน้าหันไปทางแฟนแฟนผมและผมหันหน้าเข้าหากันแฟนผมนอนหันหลังให้กับตู้เสื้อผ้าซึ่งด้านหน้าของตู้ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่สะท้อนเงาในทั้งห้องรวมถึงห้องน้ำด้วย ผมนอนปรับสายตาและมองกระจกสักพักจนสังเกตเห็นเงาแปลกๆขยับอยู่ตรงห้องน้ำ พอเพ่งสายตาปรับภาพอยู่เวลาหนึ่งสิ่งที่ผมเห็นก็คือมีมือมือหนึ่งกำลังจับขอบประตูห้องน้ำเพื่อที่จะลากร่างของตัวเองออกมา ผมไม่ทราบว่าเป็นหญิงหรือชายในตอนนั้นตกใจมากก็เลยลุกขึ้นวิ่งไปเปิดไฟในห้องน้ำแต่ก็ไม่พบเจออะไรแฟนผมได้ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าซึ่งผมก็พูดไม่ได้เลยครับเพราะว่าตัวแฟนของผมเองนั้นกลัวผีสุดๆเลยบอกไปแค่ว่าปวดท้องหนักแล้วคืนนั้นก็ได้ผ่านพ้นไป ทว่าอีกในคืนหนึ่งผมก็สะดุ้งตื่นเพราะว่าฝันเหมือนเดิมแล้วผมก็มองไปทางเดิมเวลาเดิมก็คือตีสองกว่า แล้วสิ่งที่กลัวที่สุดในตอนนั้นก็คือมันจะเหมือนเดิม เวลาผ่านไปสักพักแต่ก็ยังไม่มีอะไรแปลกๆแต่ผ้าม่านที่เป็นริ้วๆอยู่ตรงระเบียงนั้นเริ่มขยับมันพลิ้วไปมาอย่างน่ากลัวสิ่งที่ผมเห็นได้ชัดมากก็คือมีหน้าของคนหน้าหนึ่งซ้อนและดันผ้าม่านออกมาเป็นรูปใบหน้าพอเห็นแบบนั้นผมก็อึ้งและมองตรงนั้นไปยันเช้าโดยที่จำไม่ได้ว่าผมรู้สึกตัวได้ยังไงแล้วผมก็เลยนำเรื่องราวนี้ไปเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง แล้วเพื่อนจึงได้บอกว่างั้นก็ให้เอาสิ่งที่นับถือไปวางไว้ที่เตียงผมจึงได้นำไม้กางเขนไปวางไว้ที่หัวเตียงหลังจากนั้นก็ไม่พบเจออะไรอีก เรื่องเหมือนมันจะจบแต่มันก็ยังเหลืออีกเหตุการณ์หนึ่งที่เพื่อนที่ขอไปนอนห้องผมพบเจอมา เพื่อนชายของผมชื่อนุนุเป็นนักดนตรีกลางคืนแล้วก็จะมาเล่นดนตรีแถวหอพักผมจึงได้ขอมานอนที่ห้องของผม ในวันที่นุมานอนผมและแฟนแยกย้ายกันกลับบ้านนุจึงต้องนอนคนเดียวที่ห้อง ในคืนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพื่อนมากมายแต่เมื่อถึงเวลาตีสามนุก็ได้โทรมาหาผมพร้อมกับเสียงที่สั่นฟังไม่รู้เรื่องว่าจะพูดอะไรมันจึงได้บอกว่าเดี๋ยวเช้าแล้วกูเล่าให้ฟัง แล้วในเช้าวันต่อมามันก็โทรมา นุเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนพอกูเล่นดนตรีเสร็จประมาณเที่ยงคืนกว่าก็กลับมาที่ห้องและอาบน้ำนอนเป็นปกติแต่ที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เพราะว่ามีเสียงคนมาเคาะกระจกตรงระเบียงห้องพอเดินไปดูก็ไม่เจออะไรกูก็เลยคิดว่าเป็นนกมาทำรังก็เลยกลับมานอนต่อสักพักก็ได้ยินเสียงเดิมอีกพอลุกขึ้นไปดูก็ไม่เจออะไร เป็นแบบนี้ประมาณห้าครั้งจนครั้งสุดท้ายทนไม่ไหวก็เลยเปิดไปดูด้านนอกให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยในขณะที่เปิดประตูกระจกออกไปนั้นประตูหน้าห้องก็มีเสียงคนเคาะดังมากกูก็เลยรีบวิ่งไปเปิดประตูเห็นเป็นนักศึกษาหญิงใส่ชุดเต็มยืนอยู่กูก็เลยถามว่ามาหาใครหรือเปล่าครับ ผู้หญิงคนนั้นก้มหน้าก้มตาไม่พูดอะไรแล้วสักพักก็หันหลังวิ่งลงบันไดหนีไฟไปกูก็เลยจำที่บอกได้ว่ามึงไม่มีเพื่อนที่อยู่หอพักนี้กูก็เลยหลอนกลับบ้านเลย จนถึงวันที่ผมย้ายออกเตรียมตัวเก็บข้าวของกันเรียบร้อยแต่ผมกับแฟนเราสองคนรีดผ้าบนเตียงก็เลยทำให้เตียงนั้นไหม้เป็นจุดๆผมก็เลยบอกว่างั้นให้กลับด้านเตียงนอนเพราะตอนที่เขามาตรวจจะได้ไม่โดนว่า ซึ่งแฟนของผมก็ตกลงจึงได้ช่วยกันพลิกแต่พอเราพลิกด้านหลังขึ้นมาก็ได้เจอเข้ากับแผ่นยันนับสิบยี่สิบแผ่นวางอยู่ที่ใต้เตียงพอเห็นแบบนั้นผมก็อึ้งเหมือนกันครับแต่ก็ได้พูดกับแฟนไปแค่ว่าทุกที่ก็จะเป็นแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เมื่อผมไปทำเรื่องย้ายออกเป็นที่เรียบร้อยก็ได้มีโอกาสไปถามกับผู้ดูแลที่สนิทกันว่าผมถามจริงๆเลยนะที่นี่มันมีเรื่องผีหรือเปล่าและเพราะว่าความสนิทกันเขาจึงเล่าให้ฟังว่าเกือบสองปีที่ผ่านมามีนักศึกษาหญิงกินยาแท้งและได้ตายอยู่ในห้องของเองเกือบอาทิตย์กว่าถึงจะมีการแจ้งว่าเจอศพหลังจากนั้นก็จะมีหลายคนที่เข้ามาพักแต่ทุกคนก็เจอผีไม่ถึงเดือนก็ย้ายกันออกไปแต่เจ้าของหอก็ได้เปิดห้องนี้ต่อไปเพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ล้วนๆเนื่องจากจะได้กินค่ามัดจำสบายๆหลังจากมีคนรีบย้ายหนีผีออกไป
ข้า เลือกเจ้าไว้ เจ้า คือทายาทคนต่อไป ไป